สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่ตลาดวินวินมาร์เก็ตนะครับอยู่หน้าเซนทรัลนะครับจะมีจัดทุกวันวันพฤหัสบดีนะครับทุกอาทิตย์ก็จะอยู่บริเวณนี้แล้วก็จะมีผู้ประกอบการมาออกงานกันนะครับหน้าเซนทรัลตอนคืนจะมีความสวยงามในเรื่องของไฟอะไรเข้ามาช่วยนะครับวันนี้เรามาเย็นหน่อยเดี๋ยวเราจะไล่สัมภาษณ์กันไปนะครับว่าเอ่อเราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดพิษณุโลกในช่วงโควิดนี้กันอย่างไรเดี๋ยวไปฟังผู้ประกอบการนะครับว่าแต่ละท่านช่วงโควิดกระทบกับอะไรบ้างและต้อนรับกับโควิดอย่างไรนะครับยังไงเดี๋ยวของมาร้านแรกเลยนะครับอันนี้เป็น food truck หนึ่งใน food truck ครับ ก็ร้านนี้นะครับเป็นไข่เจียว เลี๊ยว..มาเลยนะครับชื่อวัยรุ่นมากนะครับแล้วก็น่าทานมาก เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ช่วงโควิด
ก็
อืม
เรื่อยๆค่ะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ก็
อ่าฮะ ไม่เท่าไหร่ก็ยังอยู่ได้อยู่
ใช่ค่ะก็ยังยังอยู่ได้ก็คือแบบฐานลูกค้าเรามีอยู่
โอ้ได้
เนี่ยค่ะ
แล้วกระเทือนกระเทือนก็คือเราก็ยังมีฐานลูกค้าเราอยู่
ใช่
โดยโดยเรารับมือมันยังไงฮะ ช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็คือ เราก็เบาเบาของลงเอาแค่พอปริมาณลูกค้าให้แบบลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้คือการไม่ทิ้งลูกค้าไป
ครับ แต่ความจริงดูเหมือนไม่น่าจะกระทบอะไรมากนะเพราะมันเคลื่อนที่ใช่ไหมโควิดของของเราขายอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วขายที่ไหนอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีแค่ตลาดนัดเซ็นทรัลค่ะยังไม่ได้ไป
อ๋อยังไม่ได้ไปที่ไหนก็แสดงว่าเซ็นทรัลเราขายวันเดียวกับ
ใช่ สองวัน
อีกวันคือวันอาทิตย์ซึ่งชื่อตลาดดีๆ
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ถือว่าน่ากินมากมันมีกี่ไส้ครับพี่แนะนำได้เลยนะครับว่าของพี่มีจุดเด่นตรงไหนไข่เจียวและแตกต่างคนอื่นยังไงนะครับ
ก็ ไข่เจียวของพี่ก็ เราจะใช้ของทะเลที่ว่า
เปิดดูให้ผ่าเลย
กุ้งเราก็จะใช้เป็นกุ้งแบบนี้เลยนะคะ
สวยๆอ๋อกุ้งเนื้อเด้งๆอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ยังสดเด้งแล้วก็ปลาหมึกนะครับ
ปลาหมึกนะคะ แล้วหอยเราก็จะใช้หอยแมงภู่ชิลีนะคะ
ก็ถือนะ อืม
ก็คือ
ก็ใช้ของมีคุณภาพนะครับ
ใช่ค่ะเราจะใช้ของ
อืม แล้วราคาไม่แพงนะฮะดูจากราคาข้างหน้ายี่สิบบาทเริ่มแค่ยี่สิบบาทเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มต้นได้ยี่สิบ
ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นี่สบายๆแล้วอาหารเท่าที่ดูมีนะฮะมีหมูสับมีไข่เจียวปลาหมึกไข่เจียวกุ้งหมูอัด รวมผักนะฮะเยอะแยะเลยนะครับซึ่งบอกได้ว่าของเขาครบจริงๆแล้วก็ร้านนี้ก็ ก็ถือว่า โควิดไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากมันเคลื่อนที่ได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยยังไงจะฝากร้านยังไงได้ครับ
ก็ฝากทุกท่านที่อยู่แถบพิษณุโลกนะคะไข่เจียว เลี๊ยว..มาเลยเจอตรงไหนอุดหนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับก็ขอให้ขายดีๆนะครับ